คุณครู
อย่ามาหาหล่อฉี่คู่ไหมล่ะ ไหนไหนเอาเซ่มาเอาเซ่มาสิ
ของหลวงของหลวง
จะมาซี่คุณครูได้ยังไงอ่ะ
จังไหนจังว่าลงคลิปน้องชีแกมมิแต่คอมเมนต์คุณครูคุณครู
อ่า
อันนี้คือคุณครูผู้ที่ส่งคลิปวิดีโอมาให้กับทางแม่ยุ้ยนะครับผมบนโซเชียลต้องขอบคุณคุณครูนะครับที่ให้โอกาสนักเรียน
อันนี้คือคนผลักอันนี้คือคนดันดันแบบไหนคุณครูส่งคลิปให้ผู้จัดการผู้จัดการเอาคลิปไปลง
ครับ
บัดที่นี่เป็นหน้าที่ของแม่แพ้วพอบิ๊ก
อันนี้ผู้พักอันนี้ผู้ดันอันนี้ผู้ถีบ
อันนี้ผู้ ปั้นผู้ปั้น
โอ้ ผู้ปั้น โอ้
ใดๆคือแฟนคลับ FC นะลูกนะทุกสิ่งทุกอย่างเอ้า สิขอบคุณไผแน่ลองเบาเบิงลูกลองเบาเบิง
ขอบคุณพี่น้องทางไลฟ์สดและก็หน้าฮ้านทุกคนเด้อครับ
แล้วใครอีกครับใครอีกครับ
แล้วก็ขอบคุณคุณครู
ยกมือไหว้ได้ลูก
แล้วก็ แม่ยุ้ยครับ แล้วก็พ่อบิ๊กแม่แพ้วครับ
โอเค โอเคลูกอ่ะเก่งหลายครั้งแรกไม่เคยขึ้นเวทีใหญ่ขนาดนี้
ครับผม
และที่สำคัญบ่เคยลองใส่ดนตรีสด
ครับ
ดนตรีสดคือมันต้องเร็วกว่าคาราโอเกะแน่นอนแต่น้องวันนี้น้องทำได้ดีในระดับหนึ่งถือว่าสุดยอดมากๆเลยนะคะ
ครับ ขอเสียงปรบมือสดๆให้น้องนะครับ ฝากติดตามครับใบนี้เดือนนี้ล่ะพี่น้องบังไฟแสนออกไปแล้ว
ค่ะ
เพลงอีหยังต่อไปรอติดตาม
พี่น้องขอนแก่นนี่กะสีตื้นตันใจเด้เพราะว่าเป็นตัวแทนพี่น้องขอนแก่นได้บานนี่ไปอยู่กับแสงทองฟินแลนด์
ตื้นตันใจ เมียนครับผม ถูกต้องครับ
พี่น้องขอนแก่นก็ยังลืมเชียร์แสงทองฟินแลนด์ในเด้อขอบคุณหลายๆค่ะหมอลำสิ่งวงน้อยๆขอฝากไปได้ออมใจพี่น้องแฟนๆเบิร์ดสุขสุขคน หมอลำวงหน่อยอยู่แต่ว่า
คอยตายิ้มยิ้มหาแสงคำเด่นเห็นแววดาวมันเจิด นัดน้องไว้มีไม่คงแก่กันฝากแฟนรักกันเรื่องราวฟังมาตาน้องตาเนื้อฟังคำ ตาวันแดงผู้รักวันใหม่ เสียงสดใส หมอกไหล ตามตา มีคนยืนเดียวได้ มีพักให้ถ่ายรูปก็เป็นตา ใจของมันคือสีแสงตาเห็นไหม ไปนอเลย หมดความหมายคือมองแสงความหาความแอบเวลาลอยทางไกล แค่ใจมองมันเปลี่ยนไปเบิ่งยิ้มคงกันลาวไปน้ำตาเลี้ยงยาว ต้นดาวตามหัวใจ ต้นดาวตามหัวใจเรื่องและทางนี้ก็เป็นอายบ่อยู่กับโอ้มันปวดกับยา หอนสุดใจกันก่อนมาไหลลง ที่กูคือปีวันเก่าไปจะดำทำได้ คนเห็น บาดใจ เจ็บหลายเออ
สุดๆสร้างผู้ตั้งซื้อ
เจ้าของตลาดมาไปหลักคือบ้านเห็นหนาอยู่
จัก
หมอลำไก่สีเหรียญแล้วเด้อหาหมองจับหมองจองหมองนั่งเด้อพี่น้องมื้อนี้ อ่ะฮักลาที่ผาแต้มทดสอบครับ
ขอบคุณนะคะ ไปมาตะเวนก็ได้เห็นตะเวน
แสงตะเวนจ้าน้องยืนกลั้นน้ำตาลมเงา รับมือใหม่สุดเหงา หาเขาบอกคือเก่าแล้ว อายควงเขามาเดินแค่ข้า โลกหวานแหวล่องลอยเบิดใจ ยานบ่เหลือแล้วงานอายนัดหมาย หาแต้มบอกลา คือกัน